ไอ้หนู ความรู้สึกที่พลังปีศาจกัดกิน มันไม่ต่างอะไรจากความรู้สึกเหมือนมดนับพันตัวกัดกระดูกเป็นอย่างไร มันเจ็บปวดมากจนแทบอยากตาย แต่ก็ต้องขอบคุณเจ้า นี่มันอะไรกัน ไม่จริง เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าข้ายังไม่ได้ใช้เพลิงทมิฬแบบเอาจริง ตะกี้ข้าแค่ใช้กระดูกเทพปีศาจเพียงอย่างเดียว หากเจ้ารู้จักศัตรูดีพอ เจ้าก็คงไม่ต้องมาพ่ายแพ้แบบนี้ จิตวิญญาณของข้ากำลังถูกแผดเผา จงกลายเป็นขี้เถ้าซะเถอะ ตอนนี้ไม่มีใครจะมาขัดขวางข้าได้อีกแล้ว ด้วยหินศักดิ์สิทธิ์นี้ และรวมการที่ข้าจะได้เจอลูกศิษย์108คนของข้า ยิ่งเข้าใกล้แรงกดดันยิ่งรุนแรงเกินไปแล้ว แม้แต่เปิดใช้งานกระดูกเทพปีศาจระดับสูงสุดแล้ว ก็ยังทำให้ข้าเพียงขยับได้เล็กน้อยเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับหินศักดิ์สิทธิ์ด้านบนกันแน่ ตะกี้ข้าได้ยินเสียงร้องของจักรพรรดิปีศาจเสียงเดียวด้วย ไม่รู้สิ พวกเราลองไปดูกันเถอะ การขึ้นไปบูชาหินศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเผ่าปีศาจทั้งหมดเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิ แต่ห้ามมิให้มีอะไรเกิดขึ้นกับหินศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด กลิ่นอายนี่มันจักรพรรดิปีศาจ มนุษย์งั้นหรือ คาดไม่ถึงว่าพวกมันจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ มันสายเกินไปแล้วที่ข้าจะแปลงร่างเป็นปีศาจในตอนนี้ ดูเหมือนจักรพรรดิปีศาจเสียนเดียวจะถูกเจ้าฆ่าใช่ไหม ออกมาให้ห่างๆจากหินศักดิ์สิทธิ์ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า มิเช่นนั้น เสียงที่พูดตะกี้มีสองเสียงงั้นหรือ ข้าสามารถจัดการจักรพรรดิปีศาจอย่างน้อยได้มากสุดได้เพียงตนเดียว ถ้าพวกมันร่วมมือกันโจมตี ข้าเกรงว่าคงยากที่จะต่อสู้ด้วยได้ ในเมื่อไม่มีทางเลือกก็มีแต่ต้องใช้วิธีนั้นอีกครั้ง คำเตือน ผู้ใช้ระบบเย่เป่ยต้องการใช้ระบบแบ่งปันพลังเวทอีกครั้ง คำเตือน หากท่านยืนยันจะทำเช่นนี้ จะมีผลกระทบร้ายแรงนานเป็นสัปดาห์ เส้นทางแห่งพลัง เฮ้ย เหล่าเต้า ดูนั่นสิ ไอ้มนุษย์นั่นคิดจะดึงหินศักดิ์สิทธิ์ออกมางั้นหรือ เป็นอย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ อย่าคิดว่าจะทำได้ ลูกศรของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก บัดซบ ข้าลืมไปว่ายิ่งเข้าใกล้หินศักดิ์สิทธิ์มากเท่าไหร่ แรงกดดันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เหล่ากง ดูเหมือนเจ้าเด็กนี่ คิดวิธีรับมือการโจมตีระยะไกลของเจ้าไว้แล้ว ดังนั้นให้ข้าเป็นคนจัดการเอง เดี๋ยวข้าจะเรียกจักรพรรดิปีศาจอีก3ตนมา ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้ามนุษย์นี่เอาหินศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราไปได้ หอกเล่มนี้ของข้า มันจะผ่าเจ้าให้ออกเป็นสองส่วน ยาก ยาก ข้าขอตัวไปละ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ เจ้ากล้าดียังไงมาทำแบบนี้ ไปเลย ด้วยทางลาดลงจากภูเขา สามารถช่วยให้ข้าพุ่งไปทางออกประตูดินแดนลึกลับได้เลย หลบเร็ว มีบางอย่างพุ่งลงมาจากภูเขา ด้วยแรงกดดันอย่างรุนแรงที่หินศักดิ์สิทธิ์ปลดปล่อยออกมา ทำให้พวกปีศาจไล่ตามข้าไม่ทัน ข้างนอกประตูเข้าดินแดนลึกลับ ข้าพาท่านจักรพรรดิเจียโมมาถึงแล้ว แต่ผู้อาวุโสเย่ก็ยังไม่ออกมาอีก เจียโม่ เจ้ามาช่วยข้าปิดผนึกประตูทางเข้าดินแดนลึกลับนี่หน่อย ได้ ข้าพอมีความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการปิดผนึก วิธีการผนึกของเจียโม่ร่วมกับแรงกดดันที่ปล่อยออกมาจากหินศักดิ์สิทธิ์จึงบังคับปิดผนึกได้ เราเต้าแย่แล้ว ทางเข้าดินแดนลึกลับกำลังจะปิดแล้ว ข้ารู้แล้ว รีบหยุดพวกมันเร็วเข้า ยาก อักโอ้ย ถูกอัดติดม่านพลังเลย เราคง มีหวังถูกท่านจอมมารฆ่าพวกเราแน่เลย อย่าพูด พวกเราต้องรีบคิดข้อแก้ตัวสัก2-3ข้อ ด้วยการผนึกนี้ ต่อให้ปีศาจระดับจักรพรรดิก็ยากที่จะออกมาได้ สหายตัวน้อย เจ้าเห็นอะไรข้างในบ้าง จากสิ่งที่ข้าได้เห็นและได้ยินมา ข้ารู้ว่าข้างในมีปีศาจหลายพันตัว ที่รอการสั่งการจากจอมมาร และมีจักรพรรดิปีศาจ6ตน และข้าก็ได้ฆ่าหนึ่งในนั้นไปแล้ว อะไรนะ ฆ่าจักรพรรดิปีศาจได้1ตน ถ้าหากไม่ได้มีสหายตัวน้อยเสี่ยงภัยเข้าไปดู และทำการปิดผนึกได้ทัน มีหวังเกิดหายนะจากพวกปีศาจแน่เลย ตาแก่รู้สึกขอบคุณสหายตัวน้อยมากๆเลย ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น ตอนนี้พวกปีศาจไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไป และข้าก็มีธุระบางอย่างต้องไปทำ ดังนั้นข้าจะนำหวูเสี่ยวออกไปจากดินแดนจงโจวแล้ว ข้าและอีก3จักรพรรดิอสูรจะคอยปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้ ดังนั้นสหายตัวน้อยและหวูเสี่ยวสามารถวางใจเรื่องนี้ได้เลย ท่านอาจารย์พวกเราจะไปที่ไหนกัน ไปร่วมพิธีไหว้สุสานของข้า ท่านผู้อาวุโสเย่ได้โปรดให้ข้าออกเดินทางไปกับพวกท่านด้วยเถอะ ถึงแม้ความเร็วของหงเพลิงจะไม่ดีเท่าจินเผิง แต่ตอนนี้พวกเขาต้องปกป้องที่นี่ด้วยสิ ก็ได้ งั้นไปที่ศาลาดาวจรัสแสงก่อน ไปกันเลย เฮ้ เหยาฉิง เปิดประตูออกมาหน่อย พี่ห้า ข้าไม่ได้พบท่านมาหลายเดือน ท่านปลอดภัยก็ดีแล้ว สถานการณ์ของท่านเจียโม่ยากที่จะแก้ได้ ถ้าหากไม่แก้ที่ต้นเหตุของอาการบาดเจ็บก็คงยาก หากเพิ่งแต่เม็ดยาอย่างเดียวก็คงสามารถอยู่ต่อได้นานสุด เพียง 2-3 ปี จริงๆแล้ว เจ้านี่โง่จริงๆ อาการบาดเจ็บของตาแก่เจียถูกรักษาหายแล้ว เจ้านี่ไม่หัดหาข่าวสารข้างนอกบ้างเลย ดูสิว่าใครมาเอ่ย เหยาฉิง ท่านอาจารย์ ท่านคืออาจารย์ของข้าจริงๆหรือ หน้าตาหล่อๆอย่างข้าก็ต้องเป็นอาจารย์ของเจ้าอยู่แล้ว ลูกศิษย์เหยาฉิงคารวะท่านอาจารย์ ลูกศิษย์คิดถึงท่านเหลือเกิน ฮือฮือตอนนี้เจ้าเป็นผู้นำศาลาจรัสแสงแล้ว เจ้าไม่ควรร้องไห้แล้วนะ เจ้าไม่ใช่เด็กน้อยที่ชอบทำเตาปรุงยาระเบิดบ่อยๆเหมือนตอนนั้นแล้ว ท่านได้พบลูกศิษย์7 คน จาก1 ใน 108 คน ได้รับรางวัลไพ่สุ่มทักษะครึ่งก้าวจักรพรรดิยินดีกับผู้ใช้ระบบที่ทักษะพิเศษการเดินทางข้ามมิติ แบบนี้ก็ช่วยให้การเดินทางของข้าง่ายขึ้นมาก การใช้งานนี้น่าจะคล้ายกับเกมในโลกออนไลน์จากโลกเดิมของข้าสินะ แต่ข้าไม่ได้ยินเกี่ยวกับการข้ามมิติในโลกนี้มาก่อนเลย ต้องไปทำพิกัดไว้ด้วยตัวเองจึงจะสามารถไปได้ ท่านผู้อาวุโส พวกเราจะเดินทางกันต่อเลยหรือไม่ งั้นไปกันเถอะ หลังจากนั้นไม่นาน ณ สุสานจักรพรรดิ สุสานนี้มันใหญ่เกินไปแล้ว แม้แต่หลุมฝังศพของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะสร้างใหญ่โตขนาดนี้เลย อู้จัว เจ้าไปหาที่พักผ่อนก่อน ท่านอาจารย์ ท่านกำลังทำอะไรหรอ วูเซียว เจ้าไปยืนบนตัวอักษรที่สี่ ส่วนเหยาฉิง เจ้าไปอยู่ข้างวูเซียว แต่เว้นไปอีก2ตัวอักษร วูเซียว ท่านอาจารย์คิดจะให้พวกเราทำอะไรกันแน่ ทุกครั้งที่ท่านอาจารย์ทำอะไรก็ไม่เคยบอกเหตุผล แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่เคยทำเรื่องแย่กับพวกเราไม่ใช่หรือ เอ๊ะ ดูเหมือนว่ามีใครอยู่ในห้องโถงใหญ่แล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีใครมาถึงก่อนพวกเราเร็วขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นท่านอาจารย์ วูเสี่ยวและเหยาฉิง พวกเจ้าสองคนมาที่นี่พร้อมอาจารย์ใช่ไหม ไม่ได้เจอกันนานศิษย์พี่ไทไปก็เข้าสู่ระดับจักรพรรดิแล้ว ข้าจะแบ่งพวกเจ้าออกเป็นกลุ่มย่อยๆ แล้วพวกเจ้าค่อยกลับมารวมกัน ไทไป เจ้ายืนอักษรคำที่ห้า ส่วนหลี่โม่ไปยืนอยู่ข้างหลังนางเอาไว้ ท่านอาจารย์ ท่านลืมหลิงเอ๋อหรอ เจ้าอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอาจารย์จัดแจงพวกนางก่อน งั้นเจ้าถืออันนี้รอ ศิษย์พี่ไทไป ฝีมือของท่านก้าวหน้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้ว เสี่ยวตง ลูกศิษย์คนที่20 ปรมาจารย์แห่งเส้นทางด้านอาหาร ผ่านเสี่ยวตง เจ้านำอาหารมามากไหม วันนี้เป็นวันครบรอบกราบไหว้อาจารย์300 ปีของท่านอาจารย์ ข้าก็ต้องนำเครื่องเซ่นไหว้มาอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะพี่ห้า ท่านก็มาด้วย และน้องหลิงเอ๋อก็ด้วย พวกเราไม่เจอกันตั้งนานหลายปีแล้ว อะฮัมอะฮัม อะฮัมเสี่ยวตง ว้าย ผี ผี ผีโลก ผีอาจารย์ออกมาแล้ว ข้าคิดไม่ถึงว่านี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เสี่ยวตงก็ยังขี้กลัวเหมือนเดิม พวกเจ้าพานางไปนอนพักก่อน อาจารย์ดูเหมือนว่าจะมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง ลูกศิษย์คนที่8 ปรมาจารย์แห่งเส้นทางอาชูล่า โอ้หยาง ในช่วง300 ปีที่ผ่านมา ในวันกราบไหว้อาจารย์พี่โอหยางหนึ่งในลูกศิษย์ที่มากราบไหว้ทุกปี ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ฝึกตนบนเส้นทางอาชูล่าล้วนโหดเหี้ยม และนางไม่เคารพใครทั้งสิ้น ยกเว้นท่านอาจารย์และศิษย์พี่ อาจารย์ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ หลี่โม่ อะไรนะ ศิษย์พี่ท่านคิดจะทำอะไร พูดออกมาเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าเปลี่ยนท่านอาจารย์ให้กลายเป็นอันเดดข้าจะไปกล้าทำแบบนั้นได้ยังไง ศิษย์พี่ฟังข้าก่อน สมองของนางมีปัญหางั้นหรือ พวกเราเพิ่งได้พบหน้ากัน แต่เจ้ากลับแสดงนิสัยแย่ๆ ที่ไม่รู้ไปเรียนมาจากที่ไหนงั้นหรือ